สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ เก้า เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดศูนย์กับสามนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์ก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับสามก็จะมีศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม หก แล้วก็เจ็ด สามนะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีแปด ศูนย์ สาม หก แปด สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับชุดสามตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะติดไว้ให้สี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สี่ สี่ แล้วก็ห้า ห้าสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ เก้า เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ